สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเพลิดเพลินจิตใจของเรานะคะ อะไรไปต่อไม่ได้เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่รักแท้เราจะได้ connect กับเขา และเขาก็รอคุณอยู่เช่นกันนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาดูซิว่านี่คือคำตอบนะคะ ของเขาที่คุณจะได้รับฟังคืออะไร แล้วก็เป็นอย่างไร มาดูซิคือคำตอบอะไร เขาอยากที่จะบอกอะไรหรือว่าอยากที่จะตอบคำถามอะไรกับคุณนะคะ กับสามไพ่ Oracle Card ค่ะ โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ นี่คือคำตอบของเขาที่คุณจะได้รับฟังนะคะ ดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ คุณอยากที่จะได้คำตอบอะไร หรือว่าเขาอยากที่จะให้คำตอบอะไรจากคุณนะคะ ขอพลังงานสื่อสารถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ นี่คือคำตอบจากเขาที่คุณจะได้รับฟัง คนกองที่หนึ่ง The Lovers นะคะ เขารักคุณนะคะ เขารักคุณค่ะ เขาคิดถึงคุณนะ มากๆเลย ดูสิ ความรักความผูกพันอยู่ในหัวใจเขาเนาะ ใบเดียวก็น่าจะพอแล้วนะคะ อยากให้เรื่องราวระหว่างเราเป็นความรักและความโรแมนติก มีความผูกพันกับคุณ คิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ตัดคุณไม่ขาดละ มีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ The Chariot อยากเข้ามาจีบคุณนะคะ อยากเดินหน้าจีบ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากเดินทางมาหาคุณมากๆ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลของคุณก็ได้ค่ะ The Chariot คนต่างชาติก็ได้เนาะ คนที่อยู่ไกลจากคุณ คนที่มีความแตกต่างจากคุณ เก้าดาบนะคะ เด็กถือไม้เท้า อีกหนึ่งใบค่ะ สี่ไม้เท้า ว้าว นะคะ สวยงามจังเลย คนกองที่หนึ่งนะ ไม่รู้ว่าคุณอยากฟังคำตอบอะไรนะคะ จากเขาคนนั้น นะคะ เขาบอกเลยว่า เขารักคุณและคิดถึงคุณผูกพันกับคุณมากๆ และเขาอยากเดินหน้าเข้ามาจีบกับคุณ เก้าดาบคือความวิตก ความกังวล ความกลัวแหละ คิดมากไปหมดเลยจนปวดหัวนะคะ ปวดศีรษะ ปวดไมเกรนไปหมดเลยตอนนี้ รู้สึกว่าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไปจนถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียว เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นอะไรที่โรแมนติกแล้วก็ละมุนมากๆ ไม่รู้ว่าคุณต้องการคำตอบอะไรจากเขานะคะ ก่อนหน้านี้ หรือว่าคุณเคย plan เรื่องของการแต่งงานกันไว้ หรือว่าอะไรกันหรือเปล่าเนาะ เพราะฉะนั้นเขามองถึงอนาคตความสัมพันธ์นะคะ อยากให้คุณเป็น คู่รักของเขาแล้วก็สร้างครอบครัวการแต่งงาน การมองไปยังอนาคต การมองไปยังโอกาสที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กันจนถึงขั้นแต่งงานมีลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น passion ล้วนๆเลยเป็นความต้องการเป็น passion ภายในใจที่ต้องการและทำให้ได้ด้วยนะคะ ไม่ ไม่อยากที่จะ เสียคุณไปเลยแม้แต่น้อยนะคะ และก็ The Chariot เนี่ย คนทางไกลหรืออุปสรรคอะไรก็ตามแต่ ฉันจะยังคง ฉันจะยังคงข้ามนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเล ฝ่าฟันอุปสรรคมุทะลุดุดันมากๆ เข้ามาจีบคุณให้ได้เป็นคู่รัก หลังจากนั้นในอนาคตพัฒนาเป็นการแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกกันด้วยความอบอุ่นแล้วก็มั่นคงนะคะ เก้าดาบความ รู้สึกไม่ดีอ่ะ ความคิดมาก นอนไม่ค่อยหลับ ฝันไม่ดี เพราะมีความกังวลมากมาย มีความประหม่า มันจะเป็นยังไงนะ คุณจะโอเคหรือไม่ คุณจะไม่โอเค คิดถึงอนาคต นะคะ ว่าจะไปถึงจุดจุดนั้นแล้ว มันจะต้องใช้ ต้อง ต้อง ต้องใช้เงินไหม จะต้องดูแลคุณยังไง ปก- ปกป้องดูแลกันแล้วก็เทคแคร์คุณ เขาต้องมีความพร้อมมากๆนะคะ การที่จะกล้าพูด การขอใครแต่งงานต้องมีความพร้อม และความสำคัญมากๆในเรื่องของการแต่งงานเป็นเรื่องที่ใหญ่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ เพราะฉะนั้น คนกองที่หนึ่ง นี่คือ Oracle Card ของคุณ คุณจะ say yes หรือว่าคุณจะ say no นะคะ คือเป็นพลังงานที่แบบว่า เข้ากับภาพ เข้ากับถ้อยคำ wording นี้มากๆเลย เพราะฉะนั้นเป็น passion ของพลังงานธาตุไฟ ไม่ว่าคุณจะแตกต่างในเรื่องของทางไกล อายุที่แตกต่างกัน ต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าอะไรที่มัน มีความผูกพันซึ่งกันและกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอก็ได้นะคะ เป็นหนังเดซินี่ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน มันมีความลึกๆของห้วงอารมณ์อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เขามีความหวั่นไหวแน่นอน เขามีความกลัวแน่นอน เพราะเขาไม่อยากเสียคุณไปนะคะ คุณกล่องที่หนึ่ง นี่คือนะคะ คำตอบของเขาที่คุณจะได้รับนะคะ ได้รับฟังนะ เขารักคุณ แล้วก็อยากที่จะแสดงความรักความโรแมนติกกับคุณมากๆ รักคิดถึงมีความผูกพัน และอยากเดินหน้าเข้าจีบมากๆ แม้จะมีความกังวล และก็เป็น passion ของการแต่งงานในอนาคตด้วยนะคะ การแต่งงานสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกันมีลูกกันนะ คนกองที่หนึ่ง นี่คือคำตอบนะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณและคุณก็เป็นความรักของเขา เขารักคุณแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนนี้เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะ มาดูสิว่านี่คือนะคะคำตอบที่คุณ นี่คือคำตอบของเขานะคะ ที่คุณจะได้รับฟังนะคะ ไม่ว่าคำตอบนั้นที่คุณอยากรับฟังจากเขาคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานดีกว่าเนาะ ขอพลังงานสื่อสารถึงคนกองที่สองค่ะ คำตอบของเขาที่คนกองที่สองจะได้รับฟังค่ะ King of Cups ค่ะ ธาตุน้ำ ราชาถ้วย เป็นคนมีเสน่ห์ Friendly Temperance สองถ้วย ว้าว สวยงามจังเลยนะคะ เด็กถือดาบนะ อีกหนึ่งใบค่ะ The Chariot เขาเป็นราชาถ้วยค่ะทุกคน เป็นธาตุน้ำ เป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี ดู friendly ดูดี มีเสน่ห์เสน่ห์นะคะ ดูเป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเอง หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะ เป็นที่รักของคนอื่น ให้คำปรึกษาเรื่องของความรักคนอื่นได้ดีนะคะ เป็นคนที่นิ่ง มีความสุขุม มีความใจเย็น ดูเป็นคนที่ผู้ชายที่มีความสุขแล้วก็ดูโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่ชอบทะเล ชอบน้ำ ชอบสัตว์ หรือว่ารักธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ นิ่งๆ มีเหตุผล มีอารมณ์ควบคู่กันไปนะคะ ตัวตนของเขา คุณกับเขามีอะไรที่นิ่งที่ห่างกันออกไปเกิดขึ้น หรือว่ามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น สองถ้วย Two of Cups ไม่ว่าคุณกับเขาจะเป็นพลังงานของ Twin Soul หรือ Twin Flame ไงก็ตาม คุณกับเขามีอายุที่ต่างกันมาก ทางไกลต่างชาติต่างภาษา แต่คุณกับเขาจะมีความรู้สึกที่มันลึกมากๆเลย ที่มันลึกซึ้งในจิตวิญญาณ ที่เขารู้สึกถึงคุณมากๆ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถตัดคุณออกไปได้ มันเป็นความรู้สึกที่โยงใยและเชื่อมต่อถึงคุณ ด้วยจิตวิญญาณและความรู้สึกที่แท้จริงที่เขารู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นเด็กถือดาบแล้วก็ The Chariot เขาอยากที่จะเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ เดินทางมาพบเจอ เดินทางมาพูดคุย อยากส่งข้อความหาคุณ อยากพูดคุย อยากติดต่อสื่อสารเคลียร์ แล้วก็อยากเดินทางมาพบเจอการปรับความเข้าใจ นัดดินเนอร์ นัดทานข้าวกันนะคะ ปรับความรู้สึก ปรับความเข้าใจ balance ในเรื่องของต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ไม่เข้าใจกัน หรือว่าอะไรทะเลาะกันเป็นปัญหากัน หรือว่าวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาอยากเป็นคนรักของคุณ เขาอยากเป็นคู่รักกับคุณ อยากเดินหน้าจีบคุณ อยากเดินหน้ามาหาคุณให้ได้นะคะ ด้วยความที่ว่ามุ่งมั่นและจริงจัง The Chariot เนาะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรนะคะ มาขวางกั้น ฉันก็รู้สึกว่าฉันจะทำสิ่งนั้นให้ได้นะคะ เด็กถือดาบคือการรอการติดต่อสื่อสารพูดคุยนี่แหละ การส่งข้อความหา แล้วก็เดินทางมาหาคุณ ไม่รู้ว่าคุณจะได้พบเจอกับเขาไหม ไม่รู้ว่าคุณจะต้องการที่จะ มามาเจอเขาหรือว่าคุยกับเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขามีความคิดถึง มีความผูกพัน มีความรู้สึกลึกซึ้งกับคุณมากๆ และเขารู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะพัฒนาต่อเป็นคู่รักเป็นความรักกันได้นะคะ เป็นการที่ปรับความเข้าใจพูดคุยกันมากๆ เพราะเขารู้สึกว่าคุณกับเขามีความผูกพันกันอย่างลึกๆ และเขาก็คิดแบบนั้นกับคุณเช่นกันนะคะ คนกองที่สอง คือพลังงานของการปรับจูนกันมากๆ และอยากที่จะเดินหน้าเดินทางมาหาคุณ พูดคุยกับคุณให้เข้าใจนะคะ forgiveness นะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากให้คุณ ให้อภัย เรียนรู้เขาใหม่ เข้าใจเขาใหม่ การกระทำแล้วก็คำพูดต่างๆนะคะ ที่มันอยู่ในหัวใจ เขายังรู้สึกมีความเชื่อมโยงถึงคุณนะคะ อยากที่จะได้สัมผัสหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากให้คุณกับเขามาเป็นคู่รักกัน มาเป็นความรักความลึกซึ้งที่ ที่อยู่ภายในใจที่รู้ รู้สึก มี passion กับคุณอย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะ คนกองที่ สอง ไม่รู้ว่าคุณต้องการคำตอบอะไรจากเขา และนี่คือคำตอบจากนะคะ จากเขาที่คุณจะได้รับฟัง คือเขาอยากปรับความเข้าใจและพูดคุยกับคุณมากๆเลย อยากที่จะเป็นคู่รัก อยากให้เรื่องราวระหว่างเราสองคนมันเกิดขึ้นจริงๆให้ได้ อยากเข้ามา มุทะลุดุดันจีบคุณ ส่งข้อความหาคุณนะคะ เดินทางพบเจอกับคุณ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นธาตุน้ำเขาจะแสดงออกไม่มากและไม่น้อยเกินไปค่ะ อยู่ในอยู่ในพื้นฐานความพอดี เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องราวความสัมพันธ์ไปต่อได้ ให้เวลาเขาแล้วก็ให้เวลาเรา เพราะว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องของเวลานะคะ ความรักเป็นเรื่องของเวลา เขาอยากเป็นคู่รัก อยากเป็นความรักกับคุณ อยากเริ่มต้นปรับความเข้าใจสิ่งใหม่ๆ ไปสู่สิ่งเดิมๆ ไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือคำตอบของเขาที่คุณจะได้รับฟัง ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กอง กองที่สามเนาะ ขออภัยค่ะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่านี่คือคำตอบของเขาที่คุณจะได้รับฟังนะคะ คำตอบเป็นอย่างไรเนาะ ก็ไม่รู้ว่า คุณอยากได้ อยากได้ฟังคำตอบอะไรจากเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิ พลังงานคนกองที่สาม ขอพลังงานสื่อสารถึงคนกองที่สามค่ะ คำตอบของเขาที่คนกองที่สามจะได้รับฟัง อัศวินถ้วย สวยงามมากๆ เจ็ดไม้เท้า สี่ไม้เท้า สวยงามนะคะ ราชินีเหรียญค่ะ ขออีกหนึ่งใบ The Wheel of Fortune ว้าว ตัวตนของคุณเป็นธาตุดินนะคะ ราชินีเหรียญเลยนะคะ ผู้มีเสน่ห์ เรียบหรูดูดี มีเสน่ห์มั่งคั่งนะคะ อุดมสมบูรณ์กับตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน support ดูแลตัวเองได้ มีความอีโก้ มีความมั่นใจ นิ่งเงียบนะคะ แล้วก็ไม่แสดงออกความรู้สึกการกระทำเลยบางครั้งนะคะ คือเป็นคนที่เก็บอารมณ์และเก็บความคิดของตัวเองได้ดีนะคะ พึ่งพาตัวเองได้ support ตัวเองได้ทุกอย่าง ชอบอะไรเรียบหรู แล้วก็มั่นใจตัวเองเช่นกัน แต่คุณก็เป็นคนที่คิดมากเหมือนกัน คิดเยอะนะคะ และเป็นคนที่นิ่งมากๆ มองความสัมพันธ์จริงจัง ซีเรียส รักจริงมากๆในทุกๆครั้งที่ผ่านมานะคะ ไม่เคยมองความสัมพันธ์แบบเล่นๆนะคะ รักใครก็ทุ่มเท รักเดียวใจเดียวนะ The Wheel of Fortune อัศวินถ้วย เขาเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีดู friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่าคุณก็ได้นะคะ เขาอยากเข้ามาจีบคุณ เขาอยากมาเดินหน้าเข้าจีบพัฒนาความสัมพันธ์ เจ็ดไม้เท้าคืออยากปกป้องความสัมพันธ์นี้ อยากปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง อยากที่จะแต่งงานกับคุณนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเดินหน้าไปสู่ถึงขั้นการแต่งงานสร้างครอบครัว The uh The Wheel of Fortune เป็นอะไรที่เหมือนกับโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาและ เอ่อนำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน และเขาก็ร้องขอโชคชะตาเช่นกัน อยากให้วันเวลาได้พบคุณอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากที่จะบอกคุณว่าเขายังคงมีความรู้สึกที่ชอบแล้วก็รักคุณมากๆ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เป็นดั่งคนที่เขามอบตัวและหัวใจให้คุณหมดทั้งสิ้นนะคะ อยากเดินหน้าหาคุณ อยากเข้ามาพบเจอกับคุณ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันถึงขั้นแต่งงานนะคะ ราชินีเหรียญเป็นความรู้สึกพลังงานของคนที่แบบว่าเขาชอบคุณมากๆ แล้วเขาก็หลงไหลคุณมากๆค่ะ เทให้คุณจนหมดหัวใจทั้งตัวและหัวใจเลยทีเดียว ไม่งั้นก็ไม่รู้สึกว่าที่จะเดินหน้าเข้าจีบ แล้วอยากให้ความสัมพันธ์ให้หนักแน่นแล้วก็ไปถึงขั้นแต่งงานได้ขนาดนี้ แล้วก็รอโอกาสแล้วก็วันเวลานะคะ อยากให้คุณได้ให้โอกาสเขา หรือว่าอยากให้เรื่องของเรามันไปถึงณจุดๆนั้นได้ เป็นอะไรที่เฝ้ารอมากๆเลยนะคะ เขา เขาเฝ้ารอคุณ ไม่รู้ว่าคุณจะคิดแบบนั้นหรือเปล่า แต่เขาเฝ้ารอคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคนกองที่สาม ไม่รู้ว่าคุณต้องการคำตอบอะไรจากเขา แต่เขาอยากเดินหน้าหาคุณ อยากบอกความรักความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ ว่ามันเป็นความรู้สึกที่พิเศษ เป็นความรู้สึกที่เขาอยากที่จะทำให้คุณกับเขาเป็นครอบครัวแต่งงานมีลูกกัน มีความสุขกันนะคะ เพราะฉะนั้น Oracle Card ใบนี้ก็หมายถึงกับเป็นการ เติมเต็มความรู้สึกนั่นเองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าก่อนอันนี้รู้สึกว่ายังขาดหรือว่ายังไม่เคลียร์ไม่เข้าใจอะไรในตัวตนของเขา หรือเขาจะต้องการอะไรกันแน่ หรือว่าเขาจริงจังกับคุณหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขา อยากที่จะเติมเต็มเรื่องราวความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา ให้เป็นความรักความรู้สึกที่ดี แล้วก็พัฒนาถึงขั้นแต่งงาน สร้างครอบครัวเป็น เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงนะคะ เห็นไหมคะ เจ็ดไม้เท้าปกป้องสถานะตัวเอง อยากไปถึงขั้นแต่งงานให้ได้ เพราะเขาต้องการแต่งงาน แล้วก็อยากให้คุณได้ให้โอกาสเขา แล้วก็รอโอกาสแล้วก็วันเวลาเช่นกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของความรัก เรื่องของการแต่งงาน เรื่องของความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของเวลานะคะ อะไรที่มันใช่เดี๋ยวมันจะใช่ อะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวก็จะออกไปจากชีวิตของเรา นี่คือคำตอบของเขาที่คุณจะได้รับฟังนะคะ ไม่รู้ว่าคุณต้องการคำตอบอะไร แต่ความชัดเจนคือเขาชอบคุณ และเขาอยากเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์มั่นคงไปจนถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวแล้วก็มีลูกด้วยกันนะคะ นี่คือพลังงานคนกองที่สาม สวยงามมากๆ และสวยงามทุกๆกองเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ